จะมาทำเมนูแทนแทนแทนปอเปี๊ยะญวน เป็นมังสวิรัติสีม่วงหรือสีชมพูอันนี้ค่ะทำมาจากบีทรูทส่วนสีเหลืองอันนี้ค่ะทำมาจากขมิ้น น่าทานมากเลย เรียกได้ว่าเมนูนี้ทำมาเพื่อที่จะกินกับเจ้านี่โดยเฉพาะเลยนะคะ เห็นสีอะแล้วก็ซื้อเลย <laughs> ยังไม่เคยทาน ใบโหระพา แล้วก็แตงกวานะคะ เห็ดหูหนู เห็ดหอมสดของโปรดนะคะ แล้วเราก็จะเอาเห็ดทั้งหมดเนี้ยค่ะ ไปผัด พอผัดเสร็จแล้วอะค่ะ เราก็จะมาห่อผัก แล้วก็กินกับเจ้าใบเมี่ยงอันนี้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะทำน้ำจิ้ม2แบบค่ะ เนื่องจากว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ กิฟจะทำน้ำจิ้มสไตล์เวียดนาม ส่วนพี่ต้อมจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เราจะให้โอกาสเชฟผู้ท้าชิงนะคะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน ชอบสีของ เขียวๆแดงๆแบบเนี้ย เวลาอยู่รวมกันบนเขียงแล้วมัน ทำให้หิวข้าวดีเนาะ
อืม แล้วก็มีกระเทียม นี่ นี่
หอมด้วยอ่ะ เผ็ด
นิดนึง เราจะขอเจือจางหน่อยแบบเป็นน้ำจิ้มเผ็ดน้อยลงหน่อย นี่เราก็ อันนี้น้ำจิ้มเผ็ดน้อย เฮ้ยดี ดีดี
เนาะ ของกิฟจะทำเป็นน้ำจิ้มแหนมเนืองค่ะ ก็เลยจะมีมะขามเปียก พอว่างๆอ่ะชอบคั่วถั่วเก็บเอาไว้กิน ก็เลยมีถั่วลิสงคั่วเอาไว้นะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู คั้นเอาน้ำของมะขามเปียกตัวนี้ออกมาให้ได้ก่อน โควิดสร้างอาชีพใหม่นะคะ เชฟกระทะเหล็ก มันเริ่มข้นแล้วค่ะ นี่ อันนี้กิ๊บก็กำลังกรองเอากากออกนะคะ ใช้กระชอน ได้มาแล้วนะคะ น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวกิ๊บจะเอาลงไปคั่วแล้วก็ปรุงรสอีกรอบหนึ่ง ใส่หม้อเดิมลงไปเลย ใส่น้ำตาลโตนดด้วยนะคะนี่ แป๊บนึงนะ พริกหั่นใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูเทลงไปค่ะ เขาบอกว่าให้ดองทิ้งเอาไว้ประมาณ 10 นาที น้ำจิ้มเวียดนามของแท้จะต้องมีถั่วคั่วนะคะ ได้แล้ว นี่ เย้ ปึ๊บ ใส่พริกดองลงไปนะคะ ใส่ถั่วลงไป อันนี้แล้ว
หน้าตาก็จะประมาณนี้ ดูดีมาก
ทำไมมันเหลือแค่นี้เองจะอิ่มไหมเนี่ย แล้วก็เห็ดหมดนี้เลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวรอกระทะรอ
ใจร้อนไง รวบยอดไปเลย เพราะว่าหิวแล้ว มันก็จะ feel แบบ เห็ดอบหม้อดินผัดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ healthy healthy นะ
ได้ออก
หลังจากที่ผัดเห็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาจัดเรียงลงบนจานแบบนี้ค่ะ ก็กิฟหั่นแตงกวาเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาถ้วยน้ำจิ้มวางไว้ตรงกลางจานแบบนี้สวยงามค่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของพี่ต้อมนะคะ
ดูนะคะ แป้งบางมาก ปึ๊บ แตงกวา เห็ด ขออนุญาตใช้มือนะคะ พวกนี้เป็นอาหาร เห็ดหอมย่างสวยมาก โหระพาค่ะ ประมาณนี้หรือ
อร่อย เผ็ด เปรี้ยว แล้วก็หอมจากใบโหระพา ลองเอาไปทำทานดูนะคะ